ประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูฝนหลังเทศกาลสงกรานต์ ในขณะที่ประเทศไทยร้อนอบอ้าวจริงหรือไม่ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกับทางกรมอุตุนิยมวิทยา พบว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ ข้อมูลดังกล่าวไม่ได้มีที่มาจากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาแต่อย่างใด ซึ่งฤดูร้อนของประเทศไทยปีนี้เริ่มในช่วงต้นเดือนมีนาคม ซึ่งช้ากว่าปกติประมาณ 2-3 สัปดาห์ และจะสิ้นสุดในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม ดังนั้นอย่าหลงเชื่อและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อมิให้เกิดความสับสนและตื่นตระหนกขึ้นในสังคม 5 วิธีสังเกตข่าวปลอมออนไลน์ 1. ดูความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์ 2. ตรวจสอบจากแหล่งข่าวอื่น 3. สอบถามผู้อื่น 4. ตรวจสอบภาพประกอบข่าว 5. ตรวจสอบความ